จากคลิปที่บอกว่าสามี เอา เสื้อผ้าของเมียเก่าที่ตุยไปแล้วนะคะ มาให้เธอใส่ ก็มี ท่านนี้นะคะเข้ามาเล่าสู่กันฟังบอกว่าเป็นเรื่องราวของเพื่อนที่ฝากมาเล่านะคะ เธอบอกว่าเพื่อนของเธอพบรักกับแฟนต่างชาติที่ภูเก็ตนะคะคบหาดูใจกันสี่เดือนแล้วแฟนก็ขอแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนกันที่ประเทศไทย จากนั้นก็ขอวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็บินมาอยู่ด้วยกันที่ต่างประเทศนะคะตอนนี้ เพื่อนของเธออยู่ด้วยวีซ่าแต่งงานกับแฟนนะคะ แฟนของเธอนะคะเป็น พ่อม่ายนะคะที่เมียตุยไปแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะเก็บทุกอย่างของเธอนะคะใส่กล่องพลาสติกไว้สองใบนะคะมีเสื้อผ้ามีเครื่องประดับนะคะ แล้ววันหนึ่งสามีก็ ชวนไปเปิดกล่องนะคะ กล่องใบใหญ่ส่วนมากจะเป็นเครื่องประดับรูปภาพแล้วก็ไดอารี่นะคะ เธอเองก็ไม่ได้คิดอะไรจากนั้นสามีก็หยิบแหวนทองสร้อยข้อมือทองของ เมียเก่านะคะออกมาแล้วถามว่าเธอชอบไหม เธอก็ตอบว่าอืมสวยดีแฟนของเธอก็เลยบอกว่าเอาไปใส่ดูสิถ้าเธอชอบอันไหนก็เอาไปใส่ได้เลย แล้วก็เธอก็มานั่งดูหรือดูกล่องนู่นนี่นั่น จะเห็นได้ว่า สามีของเธอนะคะยังรักและระลึกถึง เมียเก่าอยู่นะคะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะมันเป็นความทรงจำดีๆของเขา นะคะสามีเคยพาไปเคารพหลุมฝังศพของเมียเขาอยู่นะคะ ทุกอย่างเขาเก็บใส่กล่องอย่างดีนะคะที่ที่เป็นของเมียเก่าเขาแล้ว เขานะคะตัดใจ ให้ให้เธอสามารถใช้ของ มีค่าของทุกอย่างเครื่องประดับข้าวของเครื่องใช้ของเมียเขาได้ของเมียเก่าเขาได้นะคะอันนี้ถือว่าเขารักเรามาก เธอบอกแบบนั้น เพราะว่าทุกอย่างมันคือความทรงจำดีๆ มันก็เหมือนกับเรานะคะถ้าถ้าเรามีสามีที่ดีนะคะสามีที่ดีรัก เรารักเขามากเขาก็รักเรามากเช่นกันแล้วเกิดวันหนึ่งเขาจากเราไปนะคะเราก็ต้องเก็บ สิ่งดีๆความทรงจำดีๆ ของเขาไว้นะคะส่วนจะให้ใครหรือไม่ให้ใครเราก็ไม่อยากให้นะคะเพราะว่ามันมันเป็นของ ของสามีเราผู้ล่วงลับไปแล้ว มันคือความทรงจำดีๆของเรากับเขา เราก็ไม่อยากให้คนใหม่ที่เข้ามามาใช้แบบนี้นะคะ นอกจากว่าเราจะรักคนใหม่มากจริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆที่ป้าแก้วมานำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากคุณน้องท่านนี้ด้วยนะคะ ที่ฝากเพื่อนมาให้ป้าแก้วเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้นะคะนัดช่างให้มาดูเครื่องซักผ้านะคะ เพราะว่ามันมีปัญหาเวลาซักผ้าแล้วผ้ามันมันไม่แห้งอ่ะมันยังเหมือนเปียกๆอยู่นะคะ ก็ให้ช่างเขามาเช็คมาอะไรให้ สรุปว่าต้องได้เปลี่ยนเครื่องซักผ้าใหม่ <laughs> ตอนรับปีใหม่โอ้